สภาวะเศรษฐกิจของโลกกําลังซบเซากําลังตกต่ําอย่างต่อเนื่องการตกต่ําและซบเซาของเศรษฐกิจโลกกําลังส่งผลกระทบโดยรวมแต่ในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยุโรปก,กําลังแย่แต่ประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองฮะเพราะว่าประเทศต่างๆที่กําลังต้องการตอนนี้คือเรื่องของพลังงานและอุปทานเรื่องของอาหารนั่นหมายความว่า ถ้าไทยยังคงยึดหลักสําคัญเรื่องของอุปทา,านอาหารไว้นะครับส่งออกเรื่องของอาหารมากขึ้นเพราะประเทศไทยมีทรัพย์ในดินสิทธิ์ในน้ําไปทางไหนก็มีน้ําไปทางไหนก็มีข้าวมีโอกาสที่เราจะฟื้นตัวในช่วงที่เกิดวิกฤตทั่วโลกในยาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จยมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้คุกรุ่นนะฮะปรากฏก้าว่ามีการขับไล่ประธานาธิบดีบานปลายจนเป็นที่มาของประธานาธิบดีของสีลังการประกาศลาออกอย่างเป็นทางการ ประธานาธิบดีสีลังกาหนีลอดอย่างวุ่นวิตก่อนประท้วงนะครับปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็มีการบุกทำเนียบประธานาธิบดีโคทาพยะราชปักษาของสีลังกาหนีออกจากบ้านพักทำเนียบรัฐบาลก่อนที่ผู้ชุมนุมประท้วงนะครับไม่พอใจกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ จะบุกเข้าทำเนียบ,นรบรัฐบาลและก็สัานักงานที่เขาอยู่อย่างใกล้เคียงฮะประชาชนหลายพันคนเข้าทำการโอดล้อมโอบล้อมบ้านพักประธานาธิบดีเพื่อเรียกร้องให้ลาออกและโทษว่าการบริหารที่บิดพลาดของรัฐบาลทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจก <c oughs> รังเลวร้ายที่สุดส่งผลให้ประชาชน22ล้านคนของประเทศและเกาะแห่งน,นี้เผชิญกับทุกขยากลำบากหลายเดือน นในขณะที่ฝูงชนจำนวนมากพังประตูทำเนียบประธานาธิบดีทหารส่วนหนึ่งก็ออกมาทําการปกป้องทำเนียบด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อต่อต้านพวกเขาไว้จนกว่าราชปักษานั้นหลบหนีออกไปได้ซึ่งต่อมาประธานาธิบดีนะครับของสีลังกาก็ปรากฏว่าประกาศลาออกอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็หลังผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ยทำเนียบ ไล่ล่าจุดไฟเผาบ้านนะครับนายกประธานาธิบดีโคทาพยะนะครับราชปักษาของศรีลังกานะครับได้ประกาศลาออกนะครับโดยจะลาออกในวันที่13กรกฎาคมยอมอ่อนข้อแรงกดดันนะครับที่ประวงวุ่นวายอยู่อย่างดุดเดือดน,นะครับซึ่งมีการไล่ล่าต้องหลบหนีนะครับล่าสุดก็ออกนอกประเทศนะครับหวังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจ หนักสาหัสอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับประชาชนหลายแสนคนเดินขบวนในกรุงคอลัมโบเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อเหตุการณ์บริหารผิดพลาดในการเงินการกลังจนประเทศล้มละลายขาดแคลนอาหารและขาดเชื้อเพลิงนะครับจากการบุกเข้าประตูทำเนียบประธานาธิบดีและลอกขึ้นของอผู้ประท้วงเดินไปทุกห้องนะครับบางส่วน ระบายอารมณ์ด้วยการกระโดดลงน้ําแล้วก็เล่นน้ำนะครับในธร,รมเนียบประธานาธิบดีในกสีลังกาประสบปัญหาการขาดแคลนสินค้าพื้นฐานมาหลายเดือนนะรวมถึงไฟฟ้าดับเป็นเวลานานและเงินเฟอ้อสูงลิว่วหลังทุนสํารองระหว่างประเทศนั้นหมดเกลี้ยงนะครับโคศกของโรงพยาบาลในโคลัมโบเปิดเผยว่ามีประชาชน3คนกําลังรักษาตัวจากบาดแผลกระสุนปืนส่วนคนอื่นๆ36มลายมีอาการหายใจลําบาก เนื่องจากโดนแก๊สน้ำตานะครับก e ่อนหน้าวันเดียวกันกองกำลังความมั่นคงพยายามสลายการชุมนุมของฝูงชนที่ก่อการจราจนในเขตนะครับบริหารของคูรัมโบส่งผลทําให้เกิดการประทะจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับรัฐบาลของเขานะครับผิดนัดชําระนะครับนี่นอกระบบ51,000ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกำลังเข้าสู่การกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ m m f นะครับผู้ชนหลายพันคนหลังหลายสู่เมืองหลวงเพื่อชุมนุมประท้วงสะท้อนถึงความไม่สงบสุขล่าสุดมีต้นต,นตอมาจากวิกฤตนะครับเรื่องของเศรษฐกิจพวกผู้ประท้วงต,ต่อต้านรัฐบาลหลายพันคนเพิกเฉยต่อคำสั่งหยุดอยู่บ้านและมีคำสั่งกดดันให้เจ้าที่นะครับการรถไฟเปิดบริการขบวนต่างๆ เพื่อให้พวกเขาไปร่วมทำการชุมนุมในกรุงโคลัมโบนะครับเคิ์ฟิวไม่ใช่เครื่องมือการปราบปรามมันยิ่งเป็นการยุให้ผู้คนขัดขืนไหลเข้าสู่ถนนมากขึ้นเจ้าหน้าที่ระบุเช่นนั้นนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับปรากฏว่าฮังการีตอนนี้ก็ออกมาวอยววยเสนอ EU ปันส่วนก๊าซรัฐสมาชิกนะครับหลังถูกรัสเซียตัดขาดอุปทาน ฮังการีนะครับประนามอย่างดุเดือดต่อแนวคิดของ e ูที่แนะนำให้ตุกประเทศสมาชิกปันส่วนกลางสำรองกา๊าซธรรมชาติทั้งหมดที่กักเก็บไว้ในขณะที่ทวีปแห่งนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานอย่างหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะครับรัตวีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฮังการีวิพากษ์อย่างรุนแรงต่อข้อบังคับของภาระผูกพันความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพลังงานซึ่งผลักดันพักยูโรเปียพีเพิลปาร์ตี้ ตามรายงานของสื่อมวลชนกลังสำรองของก๊าซฮังการียังคงเป็นสมบัติของชาวฮังการีเราจะใช้ก๊าซพลังงานสำรองของฮังการีในฮังการีเพราะมันจัดซื้อโดยการใช้เงินของผู้เสียภาษีของฮังการีนะครับประธานพรรค p ีพ e ได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เยอรมน,นีก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนว่า e ูจจำเป็นต้องมีกลไกผูกมัด ในแนวทางการบริหารก๊าซในคลังสำรองต่างๆด้วยความสมัคีเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันเพื่อให้แต่ละชาติจะไม่มองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองทวีปแห่งนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานส่วนใหญ่สืบเนื่องมาจากมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียตอบโต้กรณีลุก,กราอยูเครนข้อจํากัดต่างๆเหล่านี้เป็นกระแสก๊ารัสเซียที่ป้อนแก่เยอรมน,นีลดลงโหมกระพือราคาก๊าซที่พุ่งสูงขึ้น แต่เรียกเสียงเตือนเกี่ยวกับสภาวะวิกฤตุุนแรงในฤดูหนาวที่กำลังเข้ามาเยือนนะครับซึ่งโดนย้อนรอยจากทางฝั่งของรัสเซียชาวเน็ตสุดอึง้งคลิปจอดรถแบบแนบสนิทในมาเลเซียนะครับการควานหาที่จอดรถอย่างแสนสาหัสเสมอในเมืองใหญ่ๆโดยเฉพาะในชั่วโมงที่มีผู้ใช้บริการสูงการจอดรถในช่องแคบๆไม่ใช่ เรื่องความสามารถแต่เป็นเรื่องของการตรวจสอบให้แนช่ชัดว่ายานพาหนะของคุณจะไม่ก่อปัญหากับคนอื่นๆนะต้องแย่งกันจอดในตอนนี้สําหรับมาเลเซียอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะปรากฏว่ายูเครนนะครับระดมหนักเลยทีเดียวฮะรัสเซียสั่งระดมกําลังสํารองทั่วประเทศนะครับประชิดยูเครนคาดเตรียมทําการจู่โจมครั้งใหญ่ นับรัเสียระดมกาลังสํารองทั่วประเทศเข้าทําการประชิดยูเคลนในการเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีลุกคืบในอนาคตจากคํากล่าวอ้างของกระทรวงกลาโหมของสหรราชาอาณาจักรการเคลื่อนไหวที่มีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดาิเมียร์ปูตินออกมาท้าทายว่าสงครามยูเครนในมุมมองของรัสเซียนั้นยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ํา กระทรวกลาโหมของสหาร,ราชาอาณาจักรนะครับทวิตข้อความว่าวรัสเซียกําลังเคลื่อนกําลังสํารองทั่วประเทศและรลวมพลเข้าใกล้ยูเครนสําหรับปฏิบัติการโจมตีในอนาคตข้อความระบุสัดส่วนขนาดใหญ่ของหน่วยกําลังฐารลาบในพื้นที่บางทีอาจจะจํากัดการพร้อมกับยานหุ้มเกราะ MTLB นะครับจากกังเก็บรักษาระยะยาวที่ถูกนำมาใช้ในฐานะยานยนต์ ขนส่งนะครับซึ่งเป็นขนส่งหลักของพวกเขาที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เซเลนสกีนะครับผู้นำของยูเครนก็ปลุกทูตประจำเยอรมน,นีกับอีก3ปลดฮะขออภยัยฮะปลดทูตเยอรมน,นีกับพวกอีก4ชาตินะครับเคยปากพร้อยประเด็นของรัสเซียประธานาธิบดีวโรโรมีเซเลนสกีแห่งยูเครน ได้ปลดเจ้าที่ระดับสูงทางการของยูเครนในต่างแดนหลายคนในนั้นก็รวมถึงเอกอัคราชทูตรประจําเยอรมน,นีที่ชอบพูดขวานผ่าซากเบื้องต้นไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนแต่ที่ผ่านมาผู้นํารายนี้ร้องขอบรรดาผู้แทนทูตทั้งหลายกระดมเสียงสนับสนุนนานาชาติในยามเผชิญการลุกกรานของรัสเซียนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ใครๆก็เล่นเป็นแอรเรียนนะครับแห่งภาพยนตร์นะครับปรากฏว่าวิดวิวเมื่อใส่ชุดนางเงือกลงเล่นในสะแสนเซรีแล้วก็ดำน้ำาปรากฏว่าในชีวิตของสาวผ่าตัดแปลงเพศนามว่าควีนบังเกตาโบรานะครับนาทีชีวิตที่ฟุง้งฟิ่งที่สุดที่ว่าบู่ที่สุดเมื่อขาข,าของทั้งสองปรากฏว่า เป็นหางที่สวยงามของหนังเงือกเป็นครั้งแรกเมื่อ3ปีที่แล้วเป็นหญิงข้ามเพศชาวฟิลิปปินส์นะครับวัยกลางคนได้เปลือยท่อนล่างของตนเองเป็นคลีบหางหนังเงือกโดยถูกห่อหุ้มไปด้วยเครื่องแนบกระชับผ้าบางนะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่ตำรวจของญี่ปุ่นก็ออกมายอมรับระบบการรักษาความปลอดภัยนะฮะรั่วจนอาเบะถูกลอบสังหารอันนี้สงความเห็นใจส่งช่วยพักรัฐบาลชนะเลือกตั้งในสภาสูงนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าร่างของอดีตผู้นำญี่ปุ่นจินโซอาเบะได้ถูกส่งกลับบ้านของตนเองนะครับหลังถูกลอบสังหาร ระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งสภาสูงที่ญี่ปุ่นที่กําลังมีการเลือกตั้งตำรวจยอมรับความปลอดภัยให้กับอาเบะมีปัญหาจนนําไปสู่เหตุสลดผู้เชี่ยวชาญชี้อนิสง์ของผู้ส่งผลทําให้พรรคของรัฐบาลญี่ปุ่นพบมือปืนก่อเหตุสร้างอาวุธปืนมากมายแล้วสร้างระเบิดที่บ้านเคยมีเป้าหมายต้องการ เล่นงานเจ้ารัฐทิแต่เปลี่ยนใจหันไปเป็นอดีตผู้นำของญี่ปุ่นแทนนะครับกระแสร้อนติดแฮชแท็กบอกว่าพวกเราต้องการประชาธิปไตยไม่ใช่ความรุนแรงกลายเป็นเทรนที่ติดไปทั่วทั้งวันในสังคมของญี่ปุ่นสเัคข่าว BBC นะครับรายงานว่าตจญี่ปุ่นยอมรับว่าช่องโหว่ที่เกิดขึ้นในระบบรักษาความปลอดภัยให้กับอดีต นยายกบัริชินโซอาเบะจนนำเข้าสู่การจบชีวิตอย่างคาดไม่ถึงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งสภาสูงที่ญี่ปุ่นที่จังหวัดนาราวันตําตหัวหน้าตํารวจจังหวหัดนาราวันโอโทมาอีนะครับโอนิสุกะนะครับได้กล่าวขออภัยต่อสาธารณะอย่างสุดซึ้งก่อนส่งสัญญาณว่ามีความผิดพลาดในระบบอารักขาอาเบะโดยกล่าวว่ามันไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า มีปัญหาในการรักษาความปลอดภัยนะครับสำนข่าวเจแปนไทมส์นะครับ,รบ, Times, รบของญี่ปุ่นรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวเปิดเผยว่ามือปืนก่อเหตุให้การรับสารภาพกับเจ้าที่ว่าก่อนหน้าลงมือสะเทือนขวัญเขาไปยังห้องประชุมจังหวัดนาราซึ่งเป็นสถานที่ที่อดีตชินโซอาเบะขึ้นทำการปราศัยหาเสียงก่อนการเลือกตั้งสภาสูงในญี่ปุ่นแหล่งข่าวยังชื่ว,ว่าเวทีหาเสียง มีผู้เข้าร่วมประมาณ2,000คนโดยไม่มีการตรวจเช็คมาตรการรักษาความปลอดภัยแต่ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้รอยเตอร์รายงานว่าถูกมองเสมือนเป็นการทำประชามติเพื่อต่อความนิยมของพรรครัฐบาลของญี่ปุ่นและสูญเสียอาเบะอดีตผู้นำได้รับความนิยมในประเทศและต่างประเทศนักวิเคราะห์ต่างเชื่อว่าพรรค LDP และพรรคของเขาจะสามารถสร้างกระแสแห่งความเห็นอกเห็นใจ จนส่งเข้าสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยในเชิงงานวิเคราะห์นะครับจนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับนะครับท่ามกลางความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นครับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาก็มีการเดินทางมายัางประเทศไทยนะครับท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างไทยกับประเทศจีนที่กำลังเกิดขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญคือรัฐมนตีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา แอนโทนีเบรงคิมเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับและมีการนัดพบประหารือนะกับรัฐบาลไทยส่วนหนึ่งของความพยายาม ครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาในการประสานความร่วมมือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในภูมิภาคสําคัญต้องแข่งขันกับจีนในขณะเดียวกันก็มีความพยายามจะหาแนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการฟื้นตัวประชาธิปไตยในพม,ม่าสหรัฐอเมริกากําลังเป็นประเด็นที่จะใช้พื้นที่ของประเทศไทยในขณะที่นักสร้างเกมของญี่ปุ่นนะครับชื่อดังถูกสื่อต่างชาติเข้าใจผิดว่ามือเป็นมือสังหารคินโซอาเบะนะครับ เจ้าของสตูดิโอผลิตเกมชื่อดังของญี่ปุ่นฮิเดโอโคชิมะถูกสำนักข่าวอิรานกรีซและไทยนำภาพไปใช้ร่วมคนในข่าวรอบสังหารอดีตอนายกกำตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นจนทำให้เกิดการพิวิจารณ์ถึงความไม่รอบคอบในการทำข่าวซึ่งก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับ ว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกกําลังปั่นปวนนะครับฝั่งสาภาพยุโรปกําลังได้รับบทเรียนอันแสบเผ็ดนะครับตอนนี้ฮังการีนะก็กําลังจะถูกแบ่งปันพลังงานซึ่งฮังการีก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าฝั่งสาภาพยุโรปจะใช้กลังสำรองนะครับที่มีอยู่ทําการแบ่งปันพลังงานให้ฝั่งสาภาพยุโรปนะครับในขณะที่การลอบสังหารชินโซอาเบกกาลังเป็นประเด็นไปทั่วโลก นะครับและประเด็นที่กำลังฮอตตอนนี้คือการขับไล่ประธานาธิบดีนะครับของสีลังกาสกุลราชปักษาออกนอกประเทศจนมีการลุกลามเผาบ้านของประธานาธิบดีในเชิงงานสังเคราะห์นะครับรเราดูสถานการณ์เราจะเห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอย่างต่อนเนื่องติดตดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรอบสังหารประธานาธิบดีขออภัยฮะรอบสังหารนาย,ยกัมนตรีขับไล่ประธานาธิบดีในสีลังกา และเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสาภาพยุโรปซึ่งรัสเซียเจตนานที่จะตัดก๊านะครับไปฝั่งของเยอรมน,นีจนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งหมดเกิดจากนะครับการวางเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาและกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต วางเกมจะเล่นงานยุยุในยามที่สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสาภาพยุโรปตกตำ่ำอัตรางเงินเฟอ้อกำลังพุ่งสูงขึ้นจึงเปิดเกมสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธตอนนี้ถูกย้อนรอยอย่างแสบเผ็ดนะครับ ตอนนี้เรื่องของอาหารกําลังเป็นปัญหาเรื่องของก๊าสนะครับเรื่องของพลังงานน้ํามันกําลังเป็นปัญหาของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับเหตุการณ์ที่บานปลายยาวไปถึงสีลังกาสีลังกาก็เกิดการล่มของเศรษฐกิจมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของโลกกําลังซบเซากําลังตกต่ําอย่างต่อเน,นื่องการตกต่าและซบเซาของเศรษฐกิจโลก กำลังส่งผลกระทบโดยรวมแต่ในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยุโรปกำลังแย่แต่ประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองฮะเพราะว่าประเทศต่างๆที่กําลังต้องการตอนนี้คือเรื่องของพลังงานและอุปทานเรื่องของอาหารนั่นหมายความว่าถ้าไทยยังคงยึดหลักสําคัญเรื่องของอุปทานอาหารไว้นะครับส่งออกเรื่องของอาหารมากขึ้น เพราะประเทศไทยมีทรัพย์ในดินสิทธิ์ในน้ําไปทางไหนก็มีน้ําไปทางไหนก็มีข้าวมีโอกาสที่เราจะฟื้นตัวในช่วงที่เกิดวิกฤตทั่วโลกในยามนี้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักด์เจียมกิดวัฒนา สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ